วันนี้เราก็มานะครับ มากินร้าน MJ แหนมเนืองนะครับผมอาหารเวียดนามอีสานนะครับ นี่ ตั้งอยู่ถนนเนี่ยครับพุทธมณฑลสาย 4นะครับผม วันนี้ มากับ อาม่ากง
จ้ะ
อลิสหลับเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยเด็ด
อร่อยเด็ดแหนมเนืองที่ดีที่สุด
ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ดูน่าทานเหมือนกันนะเนี่ย เขาทำใหม่ๆสดๆเลยครับเนี่ยอบ ในตู้เลย ก็ดูน่าทานนะครับดูบ้านๆดี น่าจะราคาไม่สูงด้วย ร้านนี้ต้องให้อาม่าเพราะอาม่าจ๋ามาเคยมากินแล้วแล้วอาม่าก็บอกว่าอะไรอร่อยอาม่าอะไรอร่อยนะ
เจ้าประจำ เป็น
มีอะไรบ้าง
อะไรนะตะกี้ แหนมเนือง
แหนมเนือง
อ่ะอร่อยหลายอย่าง
กับกุ้งกระเบื้อง
อืมกุ้งกระเบื้อง
อะไรกุ้งกระเบื้องอะไรอีก
ข้าวเกรียบอ่อน
อืมก็หลายอย่างอร่อย
ข้าวเกรียบอ่อนโอเค แต่อาม่าบอกว่าอย่าสั่ง
คอหมู
อย่าสั่ง นกยำหมูยอ
เออยำหมูยอไม่อร่อย
หมูยอหมูยอไม่อร่อยนะ
หมูยอ
อลิซจะรีวิวชัดจริง อะไรอร่อยไม่อร่อยจะบอกเลยนะคะ
อืม เมนู ก็ อาม่าบอกว่าอย่าสั่งหลายอย่าง เดี๋ยวจะกินไม่หมดแต่สุดท้ายก็ปกติก็จะหมดประจำ
ใช่เพราะเขาให้เยอะมาก มาดูว่าวันนี้จะหมดไหม
โอเค
ถ้า
โอ้ผักร้านนี้นี่ให้มาเยอะมากเลยนะครับผมให้เรียกว่าให้มาเป็นกระถาง โอ้เยอะมาก เหมือนปลูกต้นไม้อ่ะดูดิ โอ้สดมากน่าทาน
มีไหมข้าวเหนียว เอา
เอาสองห่อ
อลิสก็
เราสั่งไปกี่อย่าง
หลับไปแล้วนะครับ ล็อกเป้าไม่ไหว หลับแล้ว ผม มาแล้วนะครับแหนมเนืองนะครับผมโอ้โห ใหญ่มากเลย อันนี้ย่างใหม่ๆเลยสดๆเลยนะครับร้อนๆเลย ดูโอ้โหน่าทานมาก อันนี้มาโซโล่เลยมาไม่ต้องเผื่อนะมาไม่เอานะไม่ต้องเผื่อผักก็เยอะโอ้ผักนี่ให้มาเป็นกระถาง
เอาละ อืม นี่โอเคนะ
มาโซโล่
อันนี้ เขาปรุงมาให้แล้วใช่ไหม
อ่า
อันนี้มาลองเมนูแรกแหนมเนืองนะชิ้นใหญ่เลยแต่ขอกินแบบเพียวๆดูก่อน
หลวงพ่อกินเลย
ลองดู เป็นไง
นุ่มมากหอมด้วย
นุ่มมากนะหอมด้วย
เนื้อล้วนๆไม่มีแป้งเลยนะ
สุดยอด โอเค
จิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม ผ่านค่ะอันนี้ให้ผ่าน
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาร้านเวียดนามก็มีเมนูคอหมูย่างนะคะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
กินมากินมาลองมาลอง เอาเข้าไปเอาเข้าไป
อืมแล้วลม
อันนี้น้ำจิ้ม
อันนี้ขอจิ้มหน่อยค่ะ
อืม เอาไปนั่งได้เลย
มา ไม่เป็นไร มาแล้วยั่วน้ำลายสุดๆอือหือ
เป็นไง
ฟินมากบอกเลยว่าอร่อย
นิ่ม นุ่มนะ
เขาย่างเตาถ่าน
อืมเหรอ
หอมหอมหอม
โอเค
จานนี้เท่าไหร่รู้ไหมคะ ได้เป็น เยอะมากเป็นโลเลย100 บาทเท่านั้นอย่างเยอะอย่างเยอะลองมาซูมดูอีกทีนึง
สุดยอด
น้ำลายจะหกน้ำลายจะหก เฮ้ไปกินก่อนนะบ๊ายบาย
นะครับผมอันนี้เมนูต่อไป
เดี๋ยวไม่คิดนะ
อันนี้
คือจะเจียคุย
ไม่เกินพัน
เมนูข้าวเกรียบอ่อนนะครับผม
เหงียนเนี่ยเจีย
ข้างในนี่มันก็จะมีหมูสับ
พันกว่าบาท
เสียเงิน
มีเห็ดหอมมีหมูยอนะครับโอ้น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองดู
ไปกินร้านสวยๆ นะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวให้
ข้าวเกรียบอ่อน
กินเสียดายเงินไม่ใช่อะไร
ข้าวเกรียบอ่อนอ่ะลองดูซิเป็นไงบ้างข้าวเกรียบอ่อน
มาชิมเมนูข้าวเกรียบอ่อน
รู้ว่าพวกหนูอ่ะกินกระเทียมเยอะๆกระเทียมนี่มันจะได้
ได้เลย
กระแรงกระล่ำ
หั่นก่อนนะคะหั่นชิ้นอย่างใหญ่ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไส้ในไหมคะ
เห็นอ่า
น้ำจิ้มอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราจะต้องราดน้ำจิ้มก่อน ว้าวชิมแล้วนะ มันมีหมูสับแล้วก็มีเห็ดหูหนูพริกไทย หอมด้วยมีต้นหอม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยผ่านอีกแล้วผ่านทุกจานจริง
โอเค
มันหมูกับต้มแซ่บ
มาแล้วนะครับอันนี้
คำสั่งเลยนะ
กุ้งกระเบื้องนะครับผม อันนี้เป็นเมนูทอดนะครับโอ้โหดูน่ากินมากใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้โห
สุดแล้วอย่างสุดแล้ว
ร้านนี้สุดอ่ะร้านนี้สุด
ผ่านอีกแล้ว
อันนี้มาแล้วครับนี่กุ้งกระเบื้องนะครับเดี๋ยวลองรีวิวดูกุ้งกระเบื้อง
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะนักชิม
ร้อนๆเลยใช่ไหม
รสชาติไม่เหมือนใคร บอกเลยว่าเป็นกุ้งกระเบื้องสูตรเฉพาะร้านเขาจริงๆหาที่ไหนไม่มีละ ร้อนๆจากเตาจิ้มก่อนจิ้ม เห็นไส้กุ้งไหมคะ งำ
กรอบ
อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน มาลองนะคะ มาลอง
นี่อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียวที่ใส่กระติบมาแบบนี้เลยน่ารัก ลองดู ข้าวเหนียว ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเวียดนามกับอาหารอีสานนะครับผม อันนี้เป็นข้าวเหนียว เดี๋ยวให้ม่ารีวิว
ให้มากแล้วไพลินไม่ต้องเข้าแล้ว
อาม่าลองดูซิเป็นไงข้าวเหนียว
โอเคค่ะ
เป็นไงลองดูเป็นไงเละไหมเละไหมมา
นุ่ม
ไม่นุ่มนะนุ่มนะโอเค
กำลังดีนุ่ม
จิ้ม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 
โอเคเดี๋ยวรอ
กินกับคอหมูกินกับคอหมูเข้ากันเข้ากัน
ว่างที่เนาะ
จิ้มจิ้ม ให้ม่ากินกับข้าวเหนียวนะ
จ้า
มากินข้าวเหนียว อาม่าใส่ข้าวเหนียวไว้ก่อนนะม่าไม่ได้ใส่ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวด้วยใช่ไหม
ต้องข้าวเหนียวก็ต้องพร้อมกันเนี่ยม่าโธ่
มันจะเข้ากันดี
ข้าวเหนียว
นี่นะคะข้าวเหนียว
ม่าลองดูม่าลองดู
อร่อยมากค่
มา
เหมือนซูชิเลย
ะ
ซูชิคอหมูย่าง
โอเค ไงม่ายกนิ้วหน่อยม่ายกนิ้วหน่อย มาแล้วนะครับอีกเมนูหนึ่ง อันนี้เป็นเมนูอีสานนี่คือลาบหมูนะครับ มันก็หมูล้วนเลย
ให้ป้ารีวิวก็พอ
หมูล้วนหมูล้วนเลย ยอด
รีวิว
เดี๋ยวจะลองลาบหมูดูนะครับอาม่าบอกใส่ข้าวคั่วน้อยเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงบ้างอาม่ามีคอมเมนต์นิดนึงว่าข้าวคั่วมันน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวขอถ้วย
นี
เดี๋ยวขอถ้วยมาซดน้ำแกงใกล้ๆดีกว่า
่ ลองดู
แม่ขอ
เดี๋ยวหกโดนลิ้นไม่คุ้ม
เดี๋ยวแม่บอกเดี๋ยวแม่บอก กินอย่างอื่นไหมก่อน
นี่ไงมีถ้วยน้องนะ
ก็อร่อยดี กุ้งกระเบื้องดูนะครับก็ ดูว่าอร่อยเปล่า กระเบื้อง
แม่หนูขอข้าวเหนียวนิดนึง ข้าวเหนียวนิดนึง
อร่อยอ่ะ เรียกว่า ใครอยู่แถวเนี้ยสาย 4แถวเนี้ยหรืออยากจะมากิน ควรมาเลย
ให้สะใจมาก
นาวเลยที่นี่ อร่อยคุ้มราคาไม่แพงด้วย อร่อยมาก จะมาลองดู เมนูข้าวเกรียบอ่อนนะ ก็เขาบอกไม่ค่อยอร่อยกันเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ข้าวเกรียบอ่อนมันก็จะประมาณนี้ มันเหมือน อะไรวะ เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ปากหม้อ
ลุยสวนน่ะ มันมีไส้พวกนี้ หมูสับเห็ดหอมเดี๋ยวลองดู
กุ้งกระเบื้องอร่อยจริง
น้ำจิ้มอยู่ไหนจิ้มมันจะประมาณนี้จะเป็นสีแบบออก เดี๋ยวลองดูจะกินแล้ว ก็อร่อยนะ รสชาติดีนิ่มๆมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแต่มันใส่หมูสับใส่เห็ด ใส่ต้นหอม รสชาติดี ก็แนะนำนะว่าควรสั่งเลยล่ะมา อร่อย เดี๋ยวลองมาดูหมูยอนะครับที่เขาว่าหมูยอเนี่ยไม่ค่อยอร่อย ลองดูว่าหมูยอเป็นไงเดี๋ยวนี่
เอาเลยลูก เอาความจริงเหรอ
ลองดูเป็นไง
เอาลูกเดียว มีนมกล่องเล็กกล่องเล็กแม่ตักเทให้หน่อย เดี๋ยวมาม่าจ๋าเทให้
หมูยอก็กลางๆ
พอเลยลูก
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ มันเหมือนแป้งเยอะ
พ่อกินเท่าที่อิ่มถ้าไม่หมดเดี๋ยวค่อยเอากลับ
หมูยอก็ถือว่า โชคดีไม่สั่งก็ไม่ผ่าน ก็เรียกว่า หมดเกือบทุกอย่างเลยนะครับ ก็เรียกว่า
นี่คือเยอะจริงๆ
เยอะมากเลยนะครับผม
จะบอกว่าที่ยังไม่หมดเพราะมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะคะ มันอร่อยมากแต่มันเยอะจนกินไม่หมด
เยอะมากร้านนี้คุ้มจริงๆคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับผม
มาอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า
ปกติอาม่าจะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอาม่าจะบอกหลายๆร้านเนี่ยจะน้อย
ให้มา
ไม่ค่อยเยอะแต่ร้านนี้อาม่ายังบอกว่าเยอะ
ยังมาซ้ำ
อาม่ายังบอกเยอะกินไม่หมดอ่ะ
มาอีกคำ
อิ่มมากๆเลย
จบให้เดี๋ยวจบให้
เอาอะไรจะเอากินอะไร
เปล่าจะจบให้ไง
อ๋ออ่ะ
วันนี้ก็ จบการรีวิวนะคะ confirm ว่า ร้าน ชื่ออะไร
MJ แหนมเนือง
MJ แหนมเนืองถูกและดี มีที่นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูอลิสด้วยนะคะ แล้วตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ